สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเปรอะนะคะ หน่อไม้ดอง ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง มีนี่พริกสด แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็หอมแดงนะคะ มีนี่เห็ดฟาง น้ำปลาร้า ชะอม หน่อไม้ดอง เราจะเอาไปขูดให้มันเป็นเส้นๆก่อนนะคะ แล้วก็ใบแมงลัก ฟักทอง น้ำปลา น้ำใบยะนาง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ทำให้ละเอียดเลย ขั้นแรกให้เราใส่น้ำใบยะนางลงไปต้มก่อนนะคะ นี่เป็นน้ำใบยะนางสำเร็จรูป ซื้อมาจากตลาด จะขัดเนี่ย ที่ดำตัดออก แล้วเราจะใส่เครื่องที่เราตำไว้นะคะ มีพริก มีข้าวเหนียว ข้าวสารข้าวเหนียว แล้วก็หอมแดงลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไป อันไหนที่สุกยากเราจะใส่ก่อนค่ะ ใส่ฟักทองลงไป ใครจะใส่ผักอะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ ต้นหอมเลย อันนี้เราใส่ผักที่เราชอบกินนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ความหอมของแกงเปรอะมันอยู่นี่นะคะ ใบนะคะ ใส่ไปเลย ที่เราใส่น้ำเพราะว่ามันไม่ใช่ ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ แกงเปรอะหน่อไม้ดอง ใส่เห็ดฟาง หอมมาก